ดูนะคะ ลูกชายฮ่องเต้เกิดอาการคึกอะไรไม่รู้ <laughs> เป็นไรเนี่ย อาการอยากจะเล่นดูดูแอบป้าเขาไม่อยู่เขาก็จะแอบเข้าห้องนอนแต่นี่มันหูแม่นะลูกดูดูด้วยค่ะดูดูว่าสอนแค่ไหนดูว่าสอนแค่ไหนดูดูหน้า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  ดูหน้าดิสนแค่ไหน ดูหน้า ดูหน้าดูดูดู พี่เต้เกิดอะไรขึ้นวันนี้ไม่รู้คึกอะไรขึ้นมาวันนี้ก็ไม่รู้แอบเข้ามาในห้องนอนวิ่งชนประตูนะคะอยากจะเข้าห้องนอนพอเข้ามาได้พี่เต้ก็เป็นอย่างเงี้ยพี่เต้แม่เจ็บครับพี่เต้เจ็บปล่อยก่อนปล่อยก่อนลูกแม่เจ็บพี่เต้ครับแม่เจ็บปล่อยก่อนปล่อยเห็นไหมเนี่ยพี่เต้เป็นดาราหน้ากล้องเห็นปะเนี่ย <laughs> ปล่อยก่อนปล่อยก่อน พี่เต้ครับแม่เจ็บครับ เจ็บปล่อยก่อนเป็นไรเนี่ย เดี๋ยวขอเวลาจัดการลูกชายก่อนนะคะโอเคเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะบ๊ายบาย